One Law Talk ในคลิปนี้จะพูดเกี่ยวกับเรื่องภาษีก่อสร้าง Construction Tax เป็นเน้นเรื่องของตัว CAPEX OPEX ภาษีก่อสร้างคืออะไร ในบทความนี้อยู่ในเว็บไซต์ของ One Law Office โดย One Law Academy กล่าวถึงอาคารสิ่งปลูกสร้าง ในลักษณะที่ระหว่างก่อสร้างไปจนถึงก่อสร้างเสร็จหลังจากก่อสร้างแล้ว เริ่มต้นก่อนจะก่อสร้างอาคารจะต้องมีการ รื้อถอน มีการออกแบบ มีการขนส่ง มีการติดตั้ง มีการ กู้ยืมเงิน ภาษีเกี่ยวกับการก่อสร้างเกิดอะไรขึ้นบ้าง ต้นทุนอะไรที่เกิดขึ้นระหว่างก่อสร้าง ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของอาคาร หากอาคารนั้นสร้างไม่เสร็จข้ามปีก็จะกลายเป็น work in progress หรือเรียกสั้นๆว่า WIP WIP เป็นงานระหว่างก่อสร้าง เป็นงานก่อสร้างที่ไม่เสร็จข้ามปี รายจ่ายที่เกิดขึ้นจากการก่อสร้าง การออกแบบ การวางแผน การติดตั้ง การ test run อะไรทั้งหลาย รวมถึงดอกเบี้ย ที่กู้สถาบันการเงินกู้เจ้าหนี้มา หรือดอกเบี้ยที่คงค้าง ในระหว่างก่อสร้างนั้นถูกนับรวมอยู่ในส่วนหนึ่งของมูลค่าอาคาร ไม่สามารถจะใช้หักเป็นรายจ่ายในระหว่างก่อสร้างได้ เพราะอาคารยังสร้างไม่เสร็จ จะหักได้ต่อเมื่ออาคารได้สร้างเสร็จแล้ว เมื่ออาคารสร้างเสร็จแล้ว เส้นแบ่งคืออาคารพร้อมใช้งาน เริ่มนับค่าเสื่อม เริ่มนับค่าเสื่อม รายจ่ายอะไรที่เกิดขึ้นในระหว่างก่อสร้างนั้นจะถูกนับรวมเป็นต้นทุนของอาคารแล้วนำมาคำนวณเป็นต้นทุนของอาคารเพื่อคิดค่าเสื่อมราคา ในระหว่างก่อสร้างนี้ หรือในสิ่งที่เรียกว่าวิปเนี่ย ภาษาทางการเงิน ภาษาทางภาษีเรียกว่ารายจ่ายฝ่ายทุน รายจ่ายฝ่ายทุนภาษาอังกฤษใช้คำว่า Capital Expenditure ที่เรียกว่า CAPEX จะตรงกันข้ามกับรายจ่ายดำเนินงานคือ Operating Expense หรือว่า OPEX คือเป็นรายจ่ายที่เกิดขึ้นหลังจากอาคารนั้นพร้อมใช้งานแล้ว คำถามที่น่าสนใจคืออ้าวแล้วจุดแบ่งอยู่ตรงไหน จุดแบ่งก็ไปดูว่าอาคารพร้อมใช้งานเมื่อไหร่ อาคารพร้อมใช้งานหลายคนก็ตีความต่างกัน บางคนก็บอกว่าเมื่อส่งรับงานส่งมอบจากผู้รับเหมา เมื่อได้รับใบอนุญาตใช้อาคารจากทางราชการที่เรียกว่าออ่างจุดห้าจุดหกบางทีก็เรียกว่าจุดห้านะครับ สมัยก่อนก็จุดหกนะฮะ ถามว่าแล้วมันจำเป็นยังไงกับโครงการก่อสร้างโดยเฉพาะคนที่เป็นนักพัฒนาอาคารหรือเป็น developer ทั้งหลาย ถ้าเลือกได้ในเชิงการเงิน ในระหว่างก่อสร้างอาคารนั้น อาคารจะเป็นที่เช่าหรือจะอาคารจะเป็นของตัวเองก็แล้วแต่ ไม่สามารถที่จะ มีรายได้ เพราะอาคารยังไม่สามารถที่จะ ใช้งาน Grand Opening ยังไม่เกิด เมื่ออาคารยังไม่พร้อมใช้งานก็ไม่มีรายได้ เมื่อไม่มีรายได้ ดังนั้นในช่วงนี้เรื่อง cash flow หรือว่า working capital สำคัญที่สุด การที่เราควบคุมให้เราจ่าย cash flow ช้าๆ หรือจ่ายน้อยๆ ทำให้ working cap เราดูดี ในช่วงหลังก็เริ่มเห็น ผู้รับเหมาหรือ contractor ที่ข้ามมาจากทางจีน ที่มาทำ contractor financing ให้ ก็คือมาก่อสร้างให้โดยไม่ได้คิดค่าก่อสร้างโดยไม่คิด ตัววัสดุก่อสร้าง แต่จะคิดต่อเมื่ออาคารได้เริ่มพร้อมใช้งานและมีรายได้ แล้วก็ผ่อนจ่ายให้กับผู้รับเหมาซึ่งมาจากจีน ในลักษณะที่เป็น supplier finance หรือว่าเป็น contractor finance บางรายไปถึง 10 ปี คิดค่าตอบแทน ต่อปี ปีละประมาณ 5-6%ไปเวลาถึง 10 ปี อันนี้คือ เข้าใจว่าเบื้องหลังทางจีนเองซึ่งเป็นผู้ประกอบการก็อยากจะระบายสินค้าวัสดุก่อสร้าง อยากจะระบายเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรในการก่อสร้าง อยากจะส่งคนเข้ามา เพื่อที่จะ รับงาน ในประเทศไทย อันนี้คือเริ่มต้น ว่าถ้าเป็นไปได้ หาก Developer ทั้งหลายสามารถที่จะเจรจา กับสถาบันการเงินว่าในระหว่างก่อสร้างนั้นยังไม่มีรายได้ ขอ ให้มี grace period grace period ก็คือขอยังไม่จ่ายดอกเบี้ย ขอให้ ดอกเบี้ยเนี่ย ไปคิดกันตอนที่อาคารสร้างเสร็จแล้ว พออาคารสร้างเสร็จแล้ว แล้วไป สะสมจ่ายกันเป็นก้อนใหญ่ ๆ หลังจากอาคารสร้างเสร็จแล้วพอไป สะสมจ่ายเป็นก้อนใหญ่ๆ ก็จะกลายเป็น operating expense เป็น OPEX จ่ายทั้งก้อนก้อนใหญ่ๆ ก็สามารถหักเป็นรายจ่ายในทางภาษีได้ อันนี้พูดในมุมของภาษีเท่านั้น แต่ก็ไม่ง่ายเพราะว่า ผู้ประกอบการหลายรายซึ่งเป็น developer ก็ไปทดลอง เจรจาต่อรองกับสถาบันการเงินกับธนาคาร แล้วธนาคารก็ไม่ยอมที่จะให้เป็น grace period ถ้าจะยอมก็ต้องมีเงื่อนไขอื่นๆ ดังนั้นการเจรจากับธนาคารหรือสถาบันเงินผู้ให้กู้สนับสนุนทางการเงินในการก่อสร้าง ก็น่าจะออกเป็นลักษณะคือ soft loan คือในช่วงก่อสร้างดอกเบี้ย ไม่ฟรีไม่ grace ไม่คิดก็จริง แต่ว่าให้เป็น soft loan คือดอกเบี้ยน้อยที่สุดหรือดอกเบี้ยต่ำเพื่อทำให้ projection ของแผนหรือ break even การคืนทุนในการก่อสร้างอาคารนั้น สามารถที่จะ คืนทุนได้เร็ว เพราะว่าดอกเบี้ยที่จ่ายก็จ่ายช้า ดอกเบี้ยที่จ่ายแล้วหลังจากก่อสร้างก็สามารถบันทึกเป็น ตัว รายจ่ายดำเนินงานหรือ Operating Expense หรือ OPEX ได้เลย Value of money ที่จ่ายออกไป ก็เรียกว่าสามารถใช้ประโยชน์ได้ทันทีในปีนั้นๆ ในปีนั้นๆไม่ต้อง defer ไปเป็นค่าเสื่อมราคาตลอด ตลอด นะดังนั้นพอเราพูดถึง CAPEX OPEX เนี่ยสิ่งที่ น่าสนใจก็คือตรงนี้ คราวนี้มาดูกันในก่อนหน้านี้ ว่ามี การตีความที่ต่างกัน มีข้อพิพาทที่ต่าง ต่างไปจบกันที่ศาลแล้วศาลมองว่าอย่างไง ที่ดินที่ได้มา ที่ดินที่ เช่ามา หากที่ดินนั้นมีค่ารื้อถอนค่าขนย้ายค่าถมที่ค่าพัฒนาที่ดิน ค่าซื้อที่ดินรวมถึงภาษีในการโอนค่าในการโอนอันนี้นับเป็นต้นทุนเพื่อการได้มาซึ่งที่ดิน จะมาบันทึกเป็นรายจ่ายดำเนินงานหรือ Operating Expense หักทั้งปีไม่ได้ จะต้องถูกบันทึกเป็นต้นทุนของที่ดิน ค่าเสื่อมก็ไม่มี เพราะที่ดินไม่มีค่าเสื่อม แต่ถ้าเป็นกรณีเช่า เป็นกรณีเช่าศาลฎีกาเคยตัดสินเป็นข้อพิพาทกันเพราะว่ากรมสรรพากรกับผู้เสียภาษีมองต่างกัน ที่ดินที่เช่า ที่ดินที่เช่านั้นกลายเป็นว่าเจ้าของที่ดิน จ่ายค่านายหน้าในการหาคนเช่า จ่ายค่าธรรมเนียมในการจดทะเบียนการเช่าศาลฎีกาตีความว่าเป็นรายจ่ายดำเนินงาน หรือเป็นรายจ่ายฝ่าย Operating Expense ไม่ใช่รายจ่ายฝ่ายทุน ซึ่งต่างจากกรมสรรพากร กรมสรรพากรมองว่าในค่านายหน้าหาคนเช่าค่าธรรมเนียมจดทะเบียนการเช่านั้น เป็นรายจ่ายเพื่อได้มาซึ่งสิทธิการเช่าจะต้อง amortize ไปตลอดอายุการเช่า ศาลฎีกามองต่างกันในเรื่องของภาษี แต่ถ้าเป็นเรื่องบัญชีบัญชีอาจจะต้องไปบันทึกเป็นต้นทุนเพื่อได้มาซึ่งสิทธิการเช่า อันนี้แยกกันระหว่างตัว FinancialAccount กับตัว tax accounting นะครับ ถัดมาไปดูครับว่าในทางบัญชีทำไมถึงเรียกว่าเป็น FinancialAccount เพราะว่า ในทางบัญชีก็จะไปดูเรื่องงบการเงิน งบการเงินเนี่ยในทางบัญชีมักจะใช้หลักการ useful life คือหลักการการใช้ประโยชน์ นะครับซึ่งก็ให้ดูว่าตัว สิทธิการเช่านั้น อายุเท่าไหร่นะครับเช่นสิทธิการเช่าอายุ 10 ปี 20 ปี 30 ปี ในทางบัญชีก็จะบันทึก ไปในแนวทางนั้น auditor ก็จะเดินตามนั้น แต่ว่าในทางภาษีไม่ใช่ ในทางภาษีก็แยกเป็น 2 ส่วนอีกนะฮะระหว่าง tax accounting กับ financial account tax accounting ในทางภาษีก็จะแยกเป็น 2 ภาษีก็คือภาษีที่ 1 คือภาษีเงินได้บริษัท หรือภาษีเงินได้นิติบุคคล มีตัวพระราชกฤษฎีกาซึ่งเป็นกฎหมายลำดับรอง กฎหมายลำดับรอง รองลงไปจากตัว ตัวประมวลรัษฎากร อยู่ในพระราชกฤษฎีกาฉบับที่145ฉบับที่145กำหนดไว้ว่าค่าเสื่อมราคาซึ่ง เราเรียกกันว่า CAPEX หรือรายจ่ายฝ่ายทุน ค่าเสื่อมราคาถ้าเป็นอาคารถาวรให้หัก เป็นค่าเสื่อม ได้ไม่เกินปีละ 5% ถ้าเป็น ทรัพย์สินที่ไม่มีรูปร่างเช่นสิทธิการเช่าหักค่าเสื่อมได้ไม่เกินเราเรียกว่าค่าสึกหรอ Amortization ได้ไม่เกินปีละ 10% ขณะที่ถ้าเป็นทรัพย์สินอื่นเช่นเครื่องจักรเช่นยานพาหนะหักค่าเสื่อมได้ไม่เกินปีละ 20% พอเราพูดแบบนี้ก็กลายเป็นว่าอ้าว กฎหมายภาษีเนี่ยกำหนดไว้ ว่าหักได้ไม่เกินเท่านั้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์แต่ในทางปฏิบัติเอาก็จริงๆเวลาเราพูดเรื่องนี้มันกลายเป็นเราไม่ได้พูด เปอร์เซ็นต์ต่อปีเรากลายเป็นพูดว่าหักได้กี่ปี เช่นถ้าเป็นอาคารถาวรเราก็ไปมักจะไปพูดว่าหักได้20ปีจริงๆไม่ใช่ บางอาคารก็หักถึง30ปีก็มี ตัวสิทธิการเช่า เราพูดว่าหักได้10ปีจริงๆไม่ใช่จริงๆต้องบอกว่าหักได้ไม่เกินปีละ 10% เราจะหัก ปีละ สิทธิการเช่าหักปีละ 3% ก็ได้ 3.3% ก็ได้มันก็จะไปจบที่30ปี หรือแม้แต่ เครื่องจักรรถเรือยานพาหนะ ในทางภาษีบอกว่าหักได้ไม่เกิน ปีละ 20% ไม่ใช่จบแค่5ปีบางทีเราอาจจะหัก 7% ต่อปีก็ไปจบประมาณ15ปีก็ได้ นี่คือในเรื่องของ tax accounting บัญชีภาษีอากรจะต่างจากบัญชีการเงิน ประเด็นนี้ นอกจากภาษีเงินได้บริษัทแล้วก็จะมีภาษีมูลค่าเพิ่ม ในเรื่องของการก่อสร้าง มีข้อควรระวังไว้สำหรับเรื่องภาษีซื้อ สำหรับภาษีมูลค่าเพิ่มว่าภาษีซื้อจากการก่อสร้างนั้นเช่นภาษีซื้อที่จ่ายให้กับ ผู้ออกแบบ ภาษีซื้อที่จ่ายให้กับ ค่าวัสดุก่อสร้างภาษีซื้อที่จ่ายให้กับผู้รับเหมา ภาษีซื้อเหล่านี้โดยหลัก สามารถนำมาใช้ในโครงการก่อสร้างได้ถ้าอาคารที่ก่อสร้างนั้นเป็นอาคารที่ใช้ในกิจการแวต แต่พึงระวังเนื่องจากว่ามีภาษีซื้อต้องห้าม กำหนดไว้ว่าถ้า อาคารที่ก่อสร้างนั้นนำมาใช้ในธุรกิจหรือกิจกรรม ที่ ยกเว้นภาษีมูลค่าเพิ่มหรือเป็น non VAT ธุรกิจที่เป็น non VAT เช่นอาคารโกดังที่ปล่อยเช่านี่ยกเว้น VAT เพราะงั้นภาษีซื้อจากการก่อสร้างนั้นเอามาใช้ไม่ได้กลายเป็นภาษีซื้อต้องห้าม อีกกรณีหนึ่งก็คือ ตัวอาคารก่อสร้างที่สร้างลงบนที่เช่าและมีลักษณะพิเศษ ที่เรียกว่าเป็นสัญญาต่างตอบแทนพิเศษยิ่งกว่าสัญญาเช่าธรรมดา สัญญาต่างตอบแทนพิเศษยิ่งกว่าสัญญาเช่าธรรมดาไม่มีกฎหมายกำหนดไว้โดยเฉพาะ แต่เป็นคำพิพากษาฎีกา ที่ศาลฎีกาในอดีตได้ตัดสินมาตั้งแต่ปี 2488 2492 2523 แล้วก็ตัดสินมาเรื่อยๆจนล่าสุด ก็มีการตัดสินอยู่ในคดีภาษีอากรที่ศาลฎีกาตัดสินเมื่อประมาณปี 2553 คดีของโฮปเวลที่มี ประเด็นข้อพิพาทกับกรมสรรพากร กรณีนี้สืบเนื่องจากโฮปเวลได้ทำสัญญากับการรถไฟแห่งประเทศไทย ในลักษณะที่เป็น BTO คือโครงการภาครัฐก็มักจะเป็น Build Transfer และ Operate คือในโครงการภาครัฐโฮปเวลทำสัญญากับการรถไฟที่จะ Build คือสร้างขึ้นมา แล้วเมื่อลงมือก่อสร้างกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินทั้งหลายจึงตกเป็นของการรถไฟคือ T คือ Transfer แล้วจากนั้นโฮปเวลก็จะได้สิทธิ์ในการใช้ประโยชน์คือ Operate กลายเป็น BTO ในเคสนี้เราก็จะเห็นตัวตอม่อที่อยู่เลียบถนนวิภาวดีรังสิต ที่ยังคาอยู่อันนั้นกลายเป็นทรัพย์สินกรรมสิทธิ์ของการรถไฟประเทศไทยไปแล้ว ตั้งแต่เริ่มลงมือก่อสร้างเพราะสัญญาที่การรถไฟแห่งประเทศไทยทำกับโฮปเวลเป็นลักษณะที่เป็น BTO BTO จะไปใกล้เคียงกับสัญญาต่างตอบแทนพิเศษยิ่งกว่าสัญญาเช่าธรรมดา คือเมื่อโฮปเวลตกลงให้กรรมสิทธิ์ในอาคารโอน ไปทันทีเมื่อลงมือก่อสร้าง ดังนั้น ตัวภาษีซื้อที่เกิดขึ้นจากการก่อสร้างเหล่านี้โฮปเวลเอามาใช้ประโยชน์ไม่ได้ กลายไปเป็นต้นทุน ไม่สามารถจะเอามาเป็นภาษีซื้อที่เอามาเครดิตเพื่อใช้ประโยชน์ในเชิง cash flow หรือ working capital กรณีนี้เคยมีคำพิพากษาเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ก่อนโฮปเวลในปี 2553 แต่เป็นคำพิพากษาคดีแรกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาษีซื้อต้องห้ามจาก ค่าก่อสร้างก็คือเคสของปูนซีเมนต์ไทยลำปาง เป็นกรณีที่บริษัทปูนซีเมนต์ไทย ที่กรุงเทพไปสร้าง plant ปูน เป็นซีเมนต์ plant อยู่ที่ลำปาง แล้วจากนั้นยังสร้างไม่เสร็จแต่ว่าเป็น WIP อยู่คือเป็น WIP คือเป็น Work in Progress งานระหว่างก่อสร้างเพราะสร้างข้ามปี ในที่สุดจากสาขาของปูนซีเมนต์ไทยที่บางซื่อ ก็กลายเป็นตั้งบริษัทปูนซีเมนต์ไทยลำปางเป็นบริษัทลูกขึ้นมาแล้วก็โอนงานระหว่างก่อสร้างคือ WIP WIP Work in Progress ไปให้กับปูนซีเมนต์ไทยลำปาง <coughs> ผลที่ตามมาคือ ปูนซีเมนต์ไทยสำนักงานใหญ่ ที่เป็นบริษัทแม่ ได้นำภาษีซื้อมาใช้ แล้วก็โอน ตัว WIP ไปให้กับปูนซีเมนต์ไทยลำปางในภายหลังทั้งที่ยังสร้างไม่เสร็จ กรมสรรพากรไม่ยอมเพราะว่ากรมสรรพากรมี ประกาศอธิบดีกรมสรรพากรฉบับที่ 42 ข้อ2วงเล็บ4อยู่ในประมวลรัษฎากร ต้องบอกว่าเป็นประกาศที่ 42 เพราะมีเป็นร้อยฉบับนะครับเรื่องแวต ข้อ2วงเล็บ4ก็มีเป็น10ข้อ รายละเอียดเหล่านี้ท่านสามารถติดตามได้ในเว็บไซต์ของกรมสรรพากร ในคดีที่ศาลฎีกาตัดสินเป็นคดี แรกๆเท่าที่ผมรวบรวมข้อมูลไว้เนี่ย ปี 2546 ศาลฎีกาตัดสินว่า ภาษีซื้อ ที่เกิดจากการก่อสร้าง ในอาคารที่ยังสร้างไม่เสร็จคือเป็น work in progress เป็น WIP แล้วได้มีการโอน ถือว่าเป็นการโอนภายใน 3 ปีนับจากวัน ก่อสร้างเสร็จ ขีดเส้นใต้คำว่าก่อสร้างเสร็จนะครับในตัวประกาศอธิบดี กรมสรรพากรในเรื่องของ VAT ฉบับนี้เนี่ยไม่ได้ใช้คำว่าพร้อมใช้งานเพราะพร้อมใช้งานจะไปอยู่ในตัวพระกฤษฎีกาฉบับที่145เรื่องค่าเสื่อมราคา แต่ถ้าเป็นเรื่องภาษีซื้อต้องห้ามในประกาศอันนี้จะเป็นเรื่อง นับแต่วันที่ก่อสร้างเสร็จ โอนออกไปภายใน3ปีก็แสดงว่าใช้ไม่ได้แล้ว นะครับใช้ไม่ได้ก็อันนี้ก็เป็น2เคสตัวอย่างซึ่งเป็นคดีที่น่าสนใจเรื่องของคดีภาษี นะครับก็2546เป็นเรื่องของปูนซีเมนต์ไทยที่ลำปาง2553นี่เป็นเรื่องของโฮปเวล กับการรถไฟแห่งประเทศไทยแต่ว่าไปพิพาทกับกรมสรรพากรเรื่องภาษีซื้อต้องห้าม สำหรับสัญญาที่เรียกว่าสัญญาต่างตอบแทนพิเศษเช่นว่าสัญญาเช่าธรรมดา ในลักษณะที่เป็น BTO ทางออกในบทความเนี่ยก็เขียนไว้เลยว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้าเจรจากับคู่สัญญาได้ก็ทำเป็น B บวก3ก่อน แล้วค่อย TO B บวก3ปีก่อนแล้วก็ค่อยไปโอนเพราะกฎหมายเขียนไว้ว่าถ้าโอนภายใน3ปี หรือไปใช้ในอาคารในกิจการที่เป็น non VAT นะครับก็จะกลายเป็นภาษีซื้อต้องห้าม เราก็รอให้พ้น3ปีอันนี้คือทำให้ถูกต้องตามกฎหมายก็จะไม่มีปัญหาตามมา ONE Law Talk ในช่วงท้ายนี้เหลืออีกประมาณ 3-4 บทความที่เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับภาษี นะครับก็โปรดติดตามครั้งต่อไปจะเป็นภาษีเกี่ยวกับเรื่องเงินปันผล นะครับว่าเงินปันผลมีเรื่องอะไรบ้างที่เป็นประเด็นภาษีที่ควรจะต้องระมัดระวัง นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ